สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไก่หวาน พชรนะครับ คลิปนี้จะมาตี arena เหมือนเดิมนะ ตอนนี้อยู่ Diamond 3แล้ว จะไต่ขึ้น ไอ้ rank นั้นทันก่อนจะ re season หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไป ไม่เน้นบวกเยอะนะ คลิปนี้เจอแต่คนตึงๆว่ะ เน้นชนะไว้ก่อน ดูดไป ขนาดพลังน้อยกว่า 10,000 มันยังตึงเลยนะเนี่ย สุดจริงๆว่ะ ไป สกอร์ ชนะ1แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดเสียงเพลงก่อน รู้สึกมันเงียบเหงายังไม่รู้อ่ะ เสียงพูดด้วย โอเค ทำไมเสียงมันไม่เข้าวะ หรือผมปรับตั้งค่าอัดวิดีโอผิดวะ น่าจะปรับตั้งค่าผิดนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยไปปรับใหม่ ไปตีพลัง โอ้โห S4 ดาวเลยว่ะ ไป เผื่อฟุกชนะ <coughs> ตอนนี้ผมว่าจะปั้นมาร์คแลนด์มาแทนทับทิมนะ รู้สึกว่าดาร์กช็อคมันยืนไม่ค่อยไหวไงไม่รู้อ่ะ มันบางๆไงไม่รู้อ่ะ หรือเวลน้อยไปวะ ดูดแรงอยู่ มา ตอนนี้เหมือนทับทิมมันยังหิวแรงไม่พอ เดี๋ยวต้องค่อยๆอัพเวลไปก่อน ชนะ2เกมแล้ว 2-0 แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมคัดหาทีมที่ตีง่ายๆหน่อย โอเค เดี๋ยวตัดก่อน โอเค เจอละ ทีมนี้น่าจะไหวนะ โอ้โหเหี้ยแต่ดาร์กช็อคมันเวล40เลยว่ะ น่าจะอึดเอาเรื่องเหมือนกัน อ้าวเหี้ยทีมมันเหมือนกูเลยนี่ว่ะ อ้าวเมื่อกี้มันลงพลิกไว้ไม่ใช่เหรอ อ้าวโดนแกงว่ะ โอ้ โดนตบยับเลยตานี้ เมื่อกี้ดูไม่ผิดมันมีพลิกแทนไม่ใช่เหรอวะ โหเย่โง่เลย แพ้โง่ๆเลย ตอนนี้สกอร์ 2-1 แล้วนะ ชนะ 2 แพ้ 1 โหพอขึ้น diamond มาแม่งเจอแต่พวกตึงๆว่ะ โอเคเดี๋ยวตัดหาทีมก่อน มาลองตี 94,000 สักเกม มันมีข้าวไรด้วยนะ ตัวนี้แรงนะ แต่ว่าไอ้ skill มันออกช้าไปหน่อย ยิงแรง แต่ skill ช้า โอ้โห Dark Shock ครึ่งหลอดแล้วอะ โอ้โห เรียบร้อยเลย ฮิวโคตรแรง เออ เฮ้ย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 ยังไงเนี่ย เฮ้ย สูสีว่ะ เกมนี้สูสีว่ะ โอ้โห ไอเอสมันไม่ตายอ่ะ โอ้โห นิดเดียว โอ้ ดูเลือดมันดิ เกมนี้สูสีว่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะตีทีมไหนแล้วนะ เดี๋ยวรอ refresh ก่อน โอเค refresh เสร็จละ
Yeah. Hey,
โอเคมา
running out of breath, I've been running out of energy.
refresh ฟรี
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties?
เจอทีมไหน บ้าง
I wanna talk about us, but they're talking to an enemy.
60,000 นี่แหละ
I've been broken down like my food in my stomach.
ทีม พลังน้อยๆนี่ชอบ
Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah,
เน้น คะแนนไว้ก่อน
I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane.
ไม่เน้นตีพลังเยอะว่ะ
I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back.
มา เอส โดด
Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker.
โดดทีสะใจใช่ ไหม
I'm still in love, I know, so are you.
ไปฟาดหน้ามัน
Why pray for the rain when our skies were blue?
จบเกมไป
I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
ต่อไปทีมไหนต่อดี โอ้โห ทีมนี้มันเอาไง แข็งไปวะ มาทีมข้างล่าง 76,000 โอเค น่าจะได้อยู่ เอ้ย เราดูดแรงกว่านิดนึงว่ะ โห แต่มันก็หิวแรงเหมือนกันนะเนี่ย มาดิ ดูดอีกรอบนึง สวย ยังไง โอ้โห ดูมันหิวกลับขึ้นมาดิ โอ้ย บ้า มึงหิวแรงยังอ่ะ เออ นี่แหละ จีจีไป
Stop your bleeding. Let's not make this hard. Let's just hit restart. Messed up badly. How this all happened. This world's a mess, so please don't leave us stranded.
ตีทีมไหนต่อ ลองกับทีมนี้ดีเปล่าวะ สมบัติเข่าผมเดียวนิดนึง ต้องลองว่ะ แพ้ก็เสียแต้ม ชนะก็ได้แต้ม ก็แค่นั้นแหละ ไป โอ้โห โอ้โห ยัดเข้ว่าแรง เรียกกูยอมก็ได้เหี้ยถ้ามันจะแรงขนาดนี้นะ โอ้โห ดูดิ ไอ้บ้า มันแรงจังวะ โอเค โอ้โห เราบ้าแต้ม โอ้ย เหี้ยเราบอกเดี๋ยว3 ทีละ1 ทีละ2 อะไรกันครับเนี่ย
That shit does
เดี๋ยวไป ปั้นมาร์คแลนดีกว่าวะ
in some situations, but
ไป อัพเวลสัก 31
it will eventually get better.
เอา skill ไป
Things will get better. And also you have to be grateful for what you have. Never be ungrateful. It's when people start to be super
ยัดท็อปปิ้งเลย ยัดสดๆเลย
like, oh, I got my things suck.
เออ ตีบวกแม่งเลย ไม่ต้องกลัวเปลือง เอาสักขั้น6พอ เลย โอเค มา ขั้นหนึ่ง สวย แตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงนี้ โอ้โห เฮียพูดยังไม่ขาดคำเลย แตกเยอะ โอเค ไป ลุย รู้สึกว่าทับทิมมันยังหิวเบาไว้หน่อยอะ หิวเบาแล้วบางด้วย เอาทับทิมมายืน แทนดีกว่า นี่พลังเยอะมา1,000สวย ไป หาทีมตีต่อ เอาดีป่าวะทีมนี้ ไป ลุยดิ กลัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าไปหยอง มันฮิว2 damage 2แทง1โอ้โห มันแรงว่ะ เอ้ย ไอ้มาร์คแลนด์มาตีขัดได้อยู่นะเนี่ย ไหวปะวะ เฮ้ย มีโอกาส มีโอกาส โดดไป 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 สวย โอ้โห เฮ้ย ปั้นมาไม่เสียแรงว่ะ เฮ้ย ถึงมึงจะเป็นแท้งแต่ไม่แท้งก็เหอะ เปิด skill ทีไปยืนหลังชะเอมโอ้โห มึงไม่ควรเกิดมาเป็นแท้งอะ ไอ้ห่า ไป หาทีมตีต่อ โอเค เดี๋ยวตัดก่อน ทีมนี้ไม่น่าไหว ไม่น่าไหวมั้งโหพลัง 90,000 โอเค เดี๋ยวตัดหาทีมก่อนนะครับ โอเคมา เจอทีมละ <coughs> โอเค เกมสุดท้ายแล้ว จะชนะสวยๆ หรือว่าจะแพ้อย่างราบคาบ มันฮิว2นะ fighter 1 damage 2โอ้โห ดู โอ้โห มันฮิวแรงกว่าว่ะ ฮิวแรงไม่พอแม่ง อ้าวเฮียมาร์คแลนด์กูปิวไปแล้ว เฮียปิวก่อนคนแรกเลย โอ้โห แพ้ไปเฮียโอ้โหแพ้ปิดคลิปด้วย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปปั้นมาร์คแลนด์ใหม่ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Cash around to the back, we can do the shit all again. They all in the.